Get those hands up! Without you, I feel torn like this air in a storm.
เอาละครับขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มากันใน SODA XSO Gamer นะครับที่ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Vesteria นะครับเป็นเกมแนว MMORPG ของทาง Roblox เขานะครับเขามีแบบนี้เขาสร้างแบบนี้มาครับซึ่งใครก็ไม่รู้สร้างนะ ซึ่งแบบผมชอบเกมแนว MMORPG นะเว้ยมัน รู้สึกว่าดีเลยแต่มันเป็นส่วนมากมันจะเป็นมุมมองที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะแต่อันนี้คือแบบ มุมมองสุดยอดเว้ยผมสร้างอันนี้ผมสร้างตัวไว้เฉยๆนะ โอเคคือแบบตื่นเต้นมาก ที่จะเล่นผมแค่เข้าไปสร้างเฉยๆว่าเห็นมันน่าเล่นสร้างไปแล้วก็เข้าไปดูนิดๆหน่อยๆก็เนี่ยไปดูดิ เห็นปะ เนี่ยมันเป็นมุมมองแบบนี้ซึ่งผมชอบมากเว้ย โอ้ยนี่โหดแล้วนี่หว่าผมยังคนโง่ๆอยู่เลยแล้วทำไมผมไม่ผมสีนี้วะ เนี่ยนะเนี่ยแล้วมันสามารถคุยได้คือแบบ โอเคโอ้ยเล่นไงวะ กด quest โอเค I am quest นะอันนี้คืออะไรอะ stack with อ๋อค่านี่หว่า up stack ก็คือ ค่า in with อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรวะผม deck คือค่าผมจำได้แล้วผมเคยเล่นอยู่ เป็นผมเล่นเอง MMORPG มันก็น่าจะแบบมีนั้น โอ้เก่งเก่งเก่งกันโคตรเลยว่ะ แต่มาซื้อของไงอะ อ๋อเราต้องไปฟาร์มก่อนเนาะ มันให้เราทำอะไรวะ โอ้ยวิ่งได้นี่หว่าลืมไปว่าวิ่งได้นี่หว่า แล้วมันให้เราทำอะไรวะ map ก็ น่าจะกว้างน่าดูนะทุกคน map อะกว้างแน่ๆแต่อยากจะรู้ว่ามันให้ทำอะไรโอ้ยมีถ้ำด้วยว่ะ ถ้ำหรือเปล่าวะ เฮ้ยอะไรอะเอาบันได โอเคโอ้โหแบบ เอ้ยใช้ได้อยู่นะภาพก็แบบ ดูได้ดูดีอยู่ผมก็เห็นตอนกลางคืนอยู่คือแบบดีมากตอนกลางคืนคือแบบสวยมากผมเข้ามาตอนกลางคืนแล้วผมออกเลย เดี๋ยวนะมันให้ผมทำอะไรวะมีไก่ด้วยเก็บไก่อะ เอาอะไรวะ กด F เหรอ F เพื่ออะไรวะ ดูดิยากก็ขยับ เดี๋ยวมันให้กูทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหน้ำ ใช่นี่ไงน้ำ โอ้โหสวยมากทุกคน มีเสียงแบบ ความสวยระดับก๊อตอ่ะโอ้โหน้ำสวยมาก โอ้โหโคตรสวยเลยอ่ะ อะไรวะ เออก็สม MMORPG ที่ทุกคนดูดิโดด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  มันให้กูทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมของงขอนี่ก่อนนะถามปู่ก่อน ปู ให้ผมทำอะไรอะปู่เอ้ย อ่านกินไม่ออกสักอย่างเลยกูเนี่ยงงง เฮ้ยไม้เหรอเฮ้ยเอาไม้ อ๋อเรามีอาวุธในตัวนี่หว่าโอเคผมรู้ละรับเคสจากปู่ก่อน อ๋อเดี๋ยวนะ อ้าวผมรับเคสจากปู่ไม่ใช่เหรอวะ เคสปู่หายไปไหนวะ มันให้เราไปทำการทำอะไรวะ ฟาร์มเหรอ เราต้องไปตีไก่ใช่ปะตามถ้ำนั้นงูๆไปเลย เนี่ยมีไก่เพียบเลยเงี้ย โอเคได้ F เฮ้ยเก็บ F คืออะไรวะ เก็บไข่อ๋อ โอ้มีขนนกไก่เพียบเลยเก็บ เก็บเลย เก็บให้หมด เก็บขนนกครับ โอ้รัวรัวโอ้รัวโว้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  โอ้โห โคตรรวยวันนี้โคตรรัว นี่เห็นไหมตอนคืนทุกคนเห็นไหมตอนคืนละ ผมไม่หาตีเลยดีกว่าผมต้องฟาร์มใช่ไหม เฮ้ย quest อะไรวะ อ๋อ chicken อ๋อฆ่าไก่2ตัวอ๋อเคสอยู่นี้ทุกคนเคสอยู่นี้เราเสร็จแล้วเราไปส่งดีกว่านี่อะไรอะ โหเวล39โอเคไม่เอาละโหเวล49ส่ง quest โอเคส่วนนี้ไงเราอันนี้ได้อันนี้มาแล้วโอ้ทุกคนผมเริ่มเข้าใจแล้ว อันนี้คืออะไรวะฆ่าไก่2ตัวเหรอไม่น่าใช่ โอเคหมดละ เราอ๋อเราเวล3แล้วเหรอ เราต้องทำการอะไรอ่ะ มีไก่ไปแล้วอ่ะ หรือว่ามันให้เราเข้าในเมืองวะ นี่ใช่ในเมืองไหมเนี่ยเมืองดูเล็กจัง ดูไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเลยทุกคน Premium Shop โอเคมี อะไรเราวะเนี่ย โอเค ทุกคนเกมนี้ก็หนุกอยู่นะ part 2ว่า part 2อะไรผมยังทำอะไรไม่ได้เลยลุงเอ้ย เอาเสร็จแล้วเหรออ๋อนี่คือเราทำเสร็จแล้วเหรอ ไอเราก็ว่าอยู่นะอ๋อเปลี่ยนที่นี่เหรออันนี้คืออะไรวะอ๋อ up skill เราเป็นสายดาบเรา up อะไรดีวะ Attack มีเลย16 speed 18โอเคเราจะ up อะไรดีวะทุกคนเราทำให้เรา up อะไรดีวะ งงทุกคน เดี๋ยวนะผมรับ quest ต่อก่อน อะไรวะ อ๋อนี่เหรออุ้ยเพียบเลย quest อ๋อนี่ quest มาอ้าวเดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้ก็อันนี้มันเงินนี่หว่าไม่เกี่ยวนี่ quest อันนี้ quest อ๋อมันให้เรารับ quest อันนี้คนนี้ต่อ โอเคครับ อ้าว ไม่ใช่เหรอ red apple เหรอ หาแอปเปิลสีแดง12อัน เฮ้ยหรือซื้อวะ ซื้อจากคนนี้เหรอ ไม่น่าใช่ โอเคทุกคนเราไปหาแอปเปิลสีแดงๆก่อนแอปเปิลสีแดงอยู่ไหนเอ่ย จุดไฟปะวะ จุดไฟเหรอ ไม่ใช่ปะวะ ไม่ใช่วะ โอ้ถ้าคนโอ้โหเกมนี้น่าเล่นมากทุกคนแต่ว่าถ้าคนไม่เก่งอังกฤษนี่แนะนำว่าอย่าเลยนะเอ้ยอะไรอ่ะ เกมออกจะน่าเล่นอ่ะอะไรเนี่ย ก็แนะนำผมก็แนะนำเกมวันนี้นะน่าเล่นมากจริงแต่ต้องเก่งอังกฤษจริงนะผมแบบยังไม่เก่ง ปานเทพทุกคน โอเค เฮ้ยไก่สีชมพู เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยเอาก็ไก่ธรรมดานี่หว่าแค่อยู่ในต้นไม้แม่งก็ตกใจหมดเลยคิดว่าอะไร เฮ้ยแอปเปิลสีชมพูเอ้ยแอปเปิลสีแดงหาไงวะ เกมมันน่าเล่นแบบผมอยากเล่นนั่นเอ้ยเนี่ยอ้าวเจอแล้วครับ โอเคผมไปเก็บข้างล่างดีกว่า นี่อะไรอ่ะ โอเคผมเก็บนี่ไง เก็บเลยเก็บเลยจังหวะนี้เก็บเลย โอเคเราจะไปหาคนที่อันนั้นนะครับ ทีนี้กูหลงทางเลยทุกคนผมหลงทางเลยตอนนี้ผมโคตรหลงทางเลย โอเคเงินแดงได้มาแล้วทุกคน แล้วก็ quest นี่คือ quest อะไรอ่ะเรายกเลิกได้ไหม ไปก็ไปรับ quest จากพ่อค้าคนนี้ใหม่ งั้นเหรอเอ้าหรือว่าผมต้องไปรับ quest จากคนนี้วะ ขอบคุณ อ๋อนี่เราต้องหาทำ quest ในเมืองหลักๆนี้ไปเรื่อยๆเหรอ จะมืดแล้วนี่หว่าผมใช้ดาบได้ยัง ยังไม่ได้วะ ต้องทำไงวะ โอเคผมต้องไปทำงานทำ quest ของไอ้ตาลุงคนนั้นอยู่ ไม่น่าใช่ Mushroom Forest อันนี้คือมันให้เราฟาร์มแล้วทุกคนซึ่งผมยังไม่รู้ว่ารับ quest ตรงไหนเลยนะ quest ของอันนั้นผมไม่น่ารับ quest มั่วซั่วเลยว่ะ อันนี้คือเขามีดาบหมดแล้วทุกคนโอ้ยผมยังไม่มีดาบเลยอะอะไรวะ ดีแต่เกมน่าเล่นมากอะ ผมรู้สึกผมชอบเกมนี้นะ เฮ้ยอะไรอะ มาดิมาดิมาดิ ขอแบบนี้นะน้องชอบเลยกล่องแบบเนี้ยหาอยู่ โอ้โหถือว่าดีอยู่นะเลือด10 อัน เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อ่ะเออ3มาดิ มาดิกูมาล้างแค้นมึงแล้ว มึงจะต้องชดใช้ ชดใช้ กูต้องได้ไปจากมึงกูต้องได้ไปจากมึงไปจากมึง ไปจากมึงไปจากมึงตายสิ ตายซะไอเห็ดโง่ไอเห็ดโง่เฮ้ยจะตายแล้ว โอเคโอ้โห level up แล้ว8เลยเหรอโห level up ไม่ใช่น้อยๆนะ อันนี้เห็ดแดงเหรอ โอ้ นี่จะมาให้ผมเก็บหมดเลยเหรอ สวยดิวันนี้สวยดิ สวยดิไม่แรงแล้วไงไม่แรงแต่ก็ไม่ได้กากอะครับอ้าวเดียกากของจริงละ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหถ้าจะมาขนาดนี้นะอะไรอะ อะไรวะมันคือให้เก็บอะ ขนเหรอ กูไม่ยอมแพ้มึงหรอกไอเห็ดแดงมานี่เลยกูมาล้างแค้นมึงแล้ว มึงต้องใช้ด้วยชีวิต ชีวิตมึงเป็นของกูวันนี้เลยเห็นโง่ๆ เดี๋ยวดูกูแน่ดูกูแน่ดูแน่ไอ้ล้างแค้นมึงวันนี้แหละ ไม่ยอมแพ้หรอกนะนี่คืออะไรวะเนี่ยเก็บก่อนคืออะไรโอ้ยเงินเหรอ โอ้โคตรเยอะ โอ้ เยอะโคตรเลย แบบหนักและแน่นมาก นี่เราใช้คนไหมเนี่ยอุ้ยชิ้นส่วนอะไรอะสตาร์คอะไรวะ ตัวผมเรืองแสงได้โคตรเท่เลยว่ะ เฮ้ยแต่มันทำไมมันถึง เฮ้ย มันก็มีว่ายน้ำอยู่นะดูดิ โอ้ยโอ้เพียบเลยเฮ้ยทำไมกล่องเดี๋ยวโอ้ยกล่องเพียบเลยทุกคน นู้นก็มีกล่องนี่ก็มีกล่องนี่ข้างล่างก็มีกล่องโอ้สวยเลย quest อะไรวะน่ะ quest เหรอ อ๋อแต่มันให้เราตามหาอันนี้เหรอ โอเคเดี๋ยวผมขอกลับเมืองก่อนทุกคนเอ้ยเดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมได้ quest แล้วเดี๋ยวผมจะไปส่งที่ quest ของคนแก่คนนั้นก่อน ไม่หรือเป็นทางนี้ป่าวะเอ้ยทุกคนอาจจะใช่ก็ได้นะ นั่นไงใช่จริงๆด้วย โอ้โหก็หาตั้งนานนะโอ้โหเอ้ยเจอแล้ว แล้วก็ว่าอยู่มันอยู่ไหนวะมานี่เลยเสร็จ quest ทีส่ง โอ้ นี่จะจัดอะครับ เดี๋ยวผมไม่หาทาง quest เพิ่มโอเคผมรู้สึกว่ามันนานกันไปทุกคน ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันหนุกมากนะอาจจะมี part 2นะ มั้งนะ ไม่แน่ใจเพราะมันไม่ใช่ในเรื่องแต่มันก็หนุกเอาเรื่องอยู่นะ เอาลงได้ปะไม่ได้นะโอเคงั้น สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากับคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ บาย
Get those hands up! Without you, I feel torn like this air in a storm.